สวัสดีค่ะ วันนี้พี่หน่องมาในนามทีมปั้น Millionaire ค่ะ ทีมปั้นมหาเศรษฐี ปัจจุบันพี่หน่องอยู่ประเทศสเปนทำอินดีมเพราะมองเห็นโอกาส สถานการณ์ปัจจุบันกลับเมืองไทยก็ยังไม่ได้นะคะ สังคมยังต้องเว้นระยะห่าง หลายๆ กิจการปิดตัวลงนะคะ ถึงยังไม่ปิดธุรกิจก็ไม่ดีเหมือนเดิม มีคนตกงาน มีคนถูกเลิกจ้าง เพื่อนฝูงคนรอบข้างได้รับผลกระทบกันมากมาย ทีม Millionaire จึงรวมตัวกันขึ้นเพื่อ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส เพราะเราจะไม่รอให้วิกฤตหายไป แต่เราจะอยู่ท่ามกลางวิกฤตอย่างไม่เดือดร้อน และจะสุขสบายมากยิ่งขึ้น เมื่อวิกฤตหายไป เพราะพวกเรามีเงินโอนเข้าบัญชีธนาคารที่เมืองไทยทุกวันศุกร์จากบริษัทอินดีมได้จริงนะคะ หลายๆคนที่มาอยู่เมืองนอก มีงานมีเงินชีวิตดีอันนี้ไม่เถียง แต่ในขณะที่มันไม่มีภาระหนี้สินก็ยังมี ภาระส่งเสียครอบครัวก็ยังมี อยากซื้อรถอยากซื้อบ้านอยากมั่งมี อยากมีชีวิตที่สุขสบายในบั้นปลายเมื่อปลดเกษียณ แต่ไม่ใช่ปลดเกษียณแล้วรายได้ยังชักหน้าไม่ถึงหลัง อย่าพูดถึงมรดกที่จะส่งต่อให้กับลูกหลานเลย อินดีมเรามีคำตอบตรงนี้ค่ะ ทีมปั้น Millionaire เราเตรียมพร้อมข้อมูลให้กับทุกๆท่าน 9 เดือนมีคนสำเร็จรับหลักล้าน 6 เดือนหลายคนรับหลักแสน และอีกหมื่นกว่าชีวิตที่มีชีวิตที่ดีขึ้นสามารถปลดหนี้ได้ เมื่อมาอยู่ในครอบครัวอินดีม บริษัทที่มั่นคงและกำลังเติบโตก้าวสู่บริษัทมหาชนในเร็ววันนะคะ แค่ท่านเปิดใจแล้วติดต่อกับคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับท่าน เพื่อนำพาท่านเข้าสู่ทีมปั้น Millionaire เพื่อที่จะปั้นให้ท่านเป็นมหาเศรษฐีคนต่อไป แล้วพบกันค่ะ